ในโลกที่ทุกอย่างมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ทั้งการแข่งขันของมหาอำนาจ เทคโนโลยี และภัยคุกคามรูปแบบใหม่ที่มีความยากต่อการคาดเดา มีสองคำที่น่าสนใจคือ VUCA World และ BANI World ค่ะ The United States Army War College ได้ให้คำจำกัดความของคำว่า VUCA World ว่าเป็นลักษณะของโลกที่เอาไว้เตรียมพร้อมทักษะ แนวทางและพฤติกรรมใหม่ๆ เพื่อรับมือกับภัยคุกคามทุกรูปแบบ โดย V Volatility หมายถึงความผันผวนจากความเร็วในการเปลี่ยนแปลง U Uncertainty หมายถึงความไม่แน่นอนจากการขาดข้อมูลที่มีประสิทธิภาพและทันเวลา C Complexity หมายถึงความซับซ้อนจากภัยคุกคามที่ไม่ได้แยกขาดกันอย่างในอดีต แต่เชื่อมโยงกันอย่างเป็นระบบ ทำให้การวิเคราะห์ทำได้ยากลำบากขึ้น A Ambiguity หมายถึงความคลุมเครือจากการขาดความชัดเจน การตีโจทย์ หรือความคิดเห็นที่หลากหลายของการดำเนินการ ส่วน BANI World เป็นกรอบคิดที่พยายามอธิบายและพยากรณ์โลกยุคใหม่ ถูกคิดค้นโดยจามายส์ คาสติโอ นักอนาคตวิทยาและนักพฤติกรรมศาสตร์ชาวอเมริกัน โดย B. Brittle คือความเปราะบางและถูกเปลี่ยนแปลงได้ง่าย ซึ่งต้องแก้ด้วยการเพิ่ม Soft Skill Hard Skill และ Digital Skill ให้มีศักยภาพที่จะรับเทคโนโลยีใหม่ๆตลอดเวลา A. Anxious คือความวิตกกังวลทั้งในชีวิตส่วนตัวและชีวิตทำงาน ควรมีการพัฒนาสุขภาพจิตและ Mindset อย่างต่อเนื่อง N. Nonlinear หลายเหตุการณ์เกิดขึ้นแบบไม่มีใครคาดคิด ขาดตรรกะและไม่เป็นเหตุเป็นผล ฉะนั้นควรมีมาตรการรับมือและเผชิญเหตุที่ยืดหยุ่น และพัฒนาการทำงานเป็นทีมให้ทันกระแสโลกอยู่เสมอ I. Incomprehensible คือความซับซ้อนที่เข้าใจยากและไม่เป็นเหตุเป็นผล ซึ่งมีความจำเป็นต้องใช้เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์และ Big Data เข้ามาช่วยในการทำงานมากขึ้น แม้การนิยามความผันผวนของโลกด้วย VUCA จะได้รับความนิยมในช่วงที่ผ่านมา แต่ปัจจุบันหลังจากการระบาดของโควิด สิบเก้า ได้เกิดแนวทางในการอธิบายโลกยุคใหม่ด้วยคำว่า BANI แต่จุดร่วมของทั้งสองแนวคิดนี้ ก็คือการปรับตัวรับเทคโนโลยีและการมีความยืดหยุ่น โดยการเสริมสร้างความเชี่ยวชาญในการใช้เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์และ Big Data มาช่วยในการกลั่นกรองข้อมูล และเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน การกำหนดแผนและมาตรการต่างๆ ต้องมีความชัดเจน กระชับ และที่สำคัญต้องมีความยืดหยุ่น เพื่อไม่เป็นอุปสรรคของการรับมือกับสภาพความท้าทายใหม่ของโลก สภาพจิตใจเป็นเรื่องสำคัญ ไม่ควรละเลยการดูแลกิจการหลังบ้านและขวัญกำลังใจของเจ้าหน้าที่ทุก เสริมสร้างการทำงานเป็นทีม ทั้งวัฒนธรรมการทำงานและการลงทุนในการฝึกอบรมเพื่อให้บุคลากรในหน่วยงานมีความพร้อม ทั้งในด้าน Soft Skill Hard Skill และ Digital Skill ที่จะทำให้ภาพรวมของหน่วยงานมีความยืดหยุ่นขึ้น เพราะโลกปัจจุบัน ความแน่นอนคือความไม่แน่นอน ผู้ที่ยืดหยุ่นกว่าจะได้เปรียบมากกว่า สวัสดีค่ะ